ราคาทองนะเรียกได้ว่าขาขึ้นคุณผู้ชม พุ่งกันแบบว่าฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวค่ะ มีการปรับขึ้นนะคะถึง 2 ครั้งค่ะ แล้วก็ปรับไปถึง 600 บาทนะคะ เรียกได้ว่าเปิดตลาดมาเนี่ยก็เปิดนะคะ ประวัติการครั้งใหม่ทุบสถิติเลยค่ะ ขยับขึ้นไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่า 600 บาทค่ะ ทีนี้เรามาดูกันราคาทองคำย้อนหลังนะคะ ในปีนี้ที่ผ่านมานะคะ เอาเป็นสถิติกับคุณผู้ชม เดือนมกราเนี่ยปี 2567 ปรับขึ้นนะคะ ทั้งเดือนนะ 500 โดยเฉลี่ยนะ 550 บาท เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้แหละค่ะ ปรับขึ้น 400 บาท แล้วเดือนมีนาคมเนี้ยค่ะ ปรับขึ้นไปแล้วนะคะ 3,900 ถ้ารวมกับวันนี้ด้วยก็ทะลุไปแล้วค่ะ ห้องข่าวไทยโพสต์ค่ะวันนี้นะคะ อาจจะพาไปเจาะลึกในเรื่องของราคาทองค่ะ ว่าจะพุ่งขนาดไหนฉุดไม่อยู่ขนาดไหนนะคะ เพราะถือว่ายังเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยค่ะ แล้วจะสามารถลงทุนกับสินทรัพย์ตัวนี้ได้มากน้อยแค่ไหน ได้ไปสัมภาษณ์นะคะ ท่านรองเลขาธิการสมาคมค้าทองคำจะมาเจาะลึกเรื่องนี้และไขคำตอบให้เราฟังกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้ห้องข่าวไทยโพสต์นะคะอัดพามาบุกเยาวราชค่ะ เรามาดูเรื่องของราคาทองกันโอ้พุ่งสูงมาหลายรอบทำนิวไฮนี่ จนเราตกใจเลย และคนที่อยู่ข้างอัดนะคะ คือคนที่จะมาตอบคำถามเรื่องนี้ได้ดีที่สุดค่ะท่านเป็นรองเลขาธิการนะคะ สมาคมค้าทองคำพี่วรชัย สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราบุก ที่จินหัวเฮงกันเลยทีเดียว
ครับ
ราคาทองเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็แนวโน้มในอนาคตนะคะ
คือจริงๆแล้วอะทองคำอะตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันแล้วนะครับ
ค่ะ
ขึ้นมาแล้วประมาณ 4,000 แล้วก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นได้อีกนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ที่ในเขาเรียกว่าในภาพรวมของที่ในตลาดของทองคำเนี่ย
ค่ะ
มีนักลงทุนหรือลูกค้าต่างๆก็เริ่มมองแล้วว่าทองจะถึง 40,000 ไหมใช่ไหมฮะซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ระดับใกล้เคียง
ค่ะ
38,000 แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะไอ้ที่ 40,000 มันไม่ได้ไกลเกิน
อีกนิดเดียว ค่ะ
นะฮะแต่ทีเนี้ยด้วยที่ว่าปัจจัยมันขึ้นมาแล้วค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะฮะจากต้นปีถึงตอนนี้ก็น่าจะมีประมาณ
ค่ะ
4,000 ได้แล้ว 4,000 นิดๆด้วยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถามว่า ทองนี่มันขึ้นโดดเด่น นะฮะก็คือประมาณสัก 12% ละ
โอ้โห
ในช่วงสั้นๆนี่เองนะฮะ
ค่ะ
ถามว่าจะขึ้นไปถึง 40,000 ไหมต้องทีนี้ต้องดูปัจจัยอื่นๆด้วยนะว่า
ค่ะ
ที่มันขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของที่ธนาคารกลาง นะฮะที่ทั่วโลกเนี่ยเขามีการเข้ามาซื้อแล้วก็มีการถือทองคำมากขึ้น
ค่ะ
นะฮะด้วยเรื่องของสถานการณ์ของเศรษฐกิจที่อาจจะยังไม่ค่อยดีนะฮะเรื่องของ ภาวะสงครามที่มันมีอยู่นะฮะแล้วก็ล่าสุดก็มีเรื่องของ
ค่ะ
ก่อการร้ายที่ทางรัสเซียอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ว่าเป็นตัวหนุนให้ทองคำมันมีแนวโน้มที่จะขึ้นได้อีก
อืม ราคาสูงขึ้นค่ะ
เพราะฉะนั้นปัจจัยที่ต่อมาที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของปัจจัยดอกเบี้ย
อืม
นะฮะที่ทางฝั่งอเมริกาเอง
ค่ะ ค่ะเฟด
เขาเฟดเขาบอกว่า
ค่ะ
จะมีการลดดอกเบี้ย3ครั้งในปีนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
มันสร้างความชัดเจนขึ้นที่ว่าถ้าดอกเบี้ยขาลงเนี่ยนั่นก็หมายความว่าทองคำก็น่าเป็นขาขึ้น
อืม โอ
นั่นนะครับเป็น้ตัวปัจจัยหลักเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ที่ เฟดประกาศมาเมื่อไม่นานนี้
ค่ะ
ทองคำพุ่งพุ่งพุ่งแรงในหลังจากคืนนั้นขึ้นมาประมาณสัก700 บาท
ค่ะ
จนถึงตอนนี้ก็ยังขึ้นต่ออีกเพราะฉะนั้น ถามว่าแล้วอะไรล่ะที่จะดึงให้ราคามันทองมันลงมา
อืม
เรายังไม่เห็นนะฮะ คือถ้าเราบอกว่าติดปัจจัยที่มันทำให้ทองขึ้นเนี่ยก็เรื่องของภัยสงครามหรือเรื่องของเศรษฐกิจที่ไม่ดีความไม่แน่นอนของโลกอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ซึ่งยังมีอยู่
มันยังมีอยู่
ค่ะ
ถ้ามันกลับมาตรงกันข้ามนั่นก็หมายถึงนั่นนะคือปัจจัยที่ทำให้ทองลงแต่เราณถึงตอนนี้เรายังไม่เห็นภาพนั้น
ค่ะ โอ้ค่ะ
เราก็จะเห็นแต่ว่าดอกเบี้ยตัวสำคัญหลักเลยที่จะเป็นลงแทน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อผลตอบแทนในการฝากออมทองออมเงินนะฮะ
ค่ะ
มันลดลงคนก็จะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนทองแทน
ออมทองแทน
เพราะว่าทองคำเราจะเป็นเราจะเห็นว่าเป็นตัวอะไรที่
ค่ะ
ในเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นในโลกเราเนี่ยเราจะเห็นว่าทองมันขึ้นมาตลอด
ค่ะ
อย่างแบงก์ล้ม
ค่ะ
แบงก์ล้มก็ทำให้ทองพุ่งพุ่งเป็นพันเลย
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะฮะ
อืม
ไอเนี่ยมันถึงเป็นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวหนุนให้ทองขึ้นหมดเลย
ค่ะ
เรายังไม่เห็นเลยว่าเอ๊ะอะไรอ่ะจะทำให้ดึงทองลงมาเพราะฉะนั้นในระยะยาวๆฮะถ้าเฟด
ค่ะ
เริ่มมาตรการการลดดอกเบี้ยชัดเจนช่วง
ค่ะ
น่าจะกลางเดือนมิถุนายนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันน่าจะเห็นชัดแล้วแหละว่าเฟดเอาจริง
อืม
เฟดบอกว่า3ครั้งด้วยนะครับ
ค่ะ
ยิ่งลดลงผมว่าน่าจะเป็นตัวกระตุ้นให้ทองคำมันมีโอกาสขึ้นได้อีก
แสดงว่าแนวโน้มคือคนกะว่าปลายปีนี้ค่ะอาจจะถึง40,000มันอาจจะมากกว่าเหรอคะต่อบาทไทยเนี่ยค่ะ
คือจริงๆแล้ว
ค่ะ
ถ้าจะไปเหนือกว่า 40,000 ส่วนตัวยังมองณตอนนี้นะครับยังมองว่า
ค่ะ
มันก้ำกึ่งที่ว่าจะไปแตะเฉียวๆ 40,000 เพราะว่าดูจาก
อืม
spot นะฮะณตอนนี้
ค่ะ อืม
กับ spot ที่ว่าที่จะทำให้ทองไปถึงระดับ 40,000 ได้เนี่ย
ค่ะ
ทองคำเนี่ยน่าจะต้องไปถึงระดับ 2,400 เหรียญ
อืม
ซึ่งตอนนี้มันจะรออยู่ที่ระดับประมาณ 2,200 หย่อนๆนะฮะต้องขึ้นอีก200
ค่ะ
เหรียญถึงจะไปถึง
อืม
40,000 ได้ทีเนี้ย ทองจะขึ้น200 เหรียญได้ไหมอันนี้ก็เป็นคำถามอีกอันหนึ่งมันเป็นไปได้
ค่ะ อืม
แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าง่ายสักทีเดียวเพราะว่าการขึ้นทองคำอีก200
ค่ะ
เหรียญเนี่ยต้องมีปัจจัยหลักๆเข้ามากระแทกเข้าไป
ค่ะ
ทำให้ทองมันถูกดันขึ้นมาเพราะฉะนั้นณตอนนี้เท่าที่เห็นภาพเนี่ยก็คือเรื่องของ
ค่ะ
ดอกเบี้ยแหละตัวหลักๆเลย
ค่ะ
ส่วนเรื่องของภาวะสงครามที่เกิดขึ้นมันจะขยายบานปลายไหมเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นตัวแรงกระแทกอีกอันหนึ่งที่จะทำให้ทองคำมันยิ่งพุ่ง
ค่ะ
นะฮะ จึงตอนนี้ต้องบอกครับว่า 39,000 กลางๆคิดว่าค่อนข้าง
อืม ถึงแน่
ถึงแน่แต่ 40,000 นี่ก็ขึ้นอยู่แล้วค่าเงินบาทเราด้วยนะครับเพราะว่าค่าเงินบาทตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่าเงินบาทเราจะขยับ
อืม
อ่อนเป็นเขาเรียกเป็น2แรงที่ให้ทองมันขึ้นด้วยหรือเปล่า
ค่ะ อื
ก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งเพราะว่า
ม
ทอง ทุกการขยับทอง
ค่ะ
อย่างเช่นว่า1สตางค์ของดอลลาร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีผลราวๆประมาณ8 ถึง 10 บาท ต่อบาททองคำนะฮะเพราะฉะนั้นการที่ดอลลาร์จะขยับ
อืม ค่ะ อืม
ขึ้น
ค่ะ
นะฮะมันต้องมีผลในการคำนวณแล้วก็เป็นการคำนวณในการที่ปรับราคาทองคำไทยเรา